ไม่ซื้อบัตรเตียมอมซื้อมินิให้ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม บอกแล้วว่าแปลมาจาก Google จริงๆ <laughs> สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้าง มีเรื่องปวดหัวหรือเปล่า แน่นอนมีอยู่แล้ว อย่างเช่นคลิปนี้
เขาเรากราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิดนี้
<laughs> ปวดจะหัว <laughs> แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok เก๋อผมด้วยนะครับ จะเริ่มตั้งใจลงคลิป TikTok บ้างแล้วเพื่อจะดังกับเขา <laughs> ฝากไปกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ เอาละครับ ส่วนของวันนี้ ก็คือระบบใหม่นะ ที่ในคลิปนี้ตามปกคลิปตามชื่อคลิป และนี่ก็คือ ลุงสมหมายมาพร้อมอัปเดตใหม่ อัปเดตระบบแท็กซี่ โมเกิดเพกษัตแท็กซี่ ซึ่งทางเซิร์ฟเวอร์ได้ยุบหน่วยงานแท็กซี่ออกไป และปรับไปให้กลายเป็น ระบบงานของทางเซิร์ฟเวอร์ ที่ผู้คนใครๆก็สามารถทำงานแท็กซี่ได้ โดยใช้รถส่วนตัวนั่นเอง อีปั๊บจักรยานเครื่องบินใช้ได้หมด ถ้าคุณมีจัดไปเลย อย่ารอช้า ผมจะนำเที่ยวพาไปทำงานนี้กันเลย งานนี้มันมายังไงกันนะ ก็เปิด GPS ขึ้นมาปุ๊บ เลือกงานถูกกฎหมาย เลื่อนลงไปด้านล่างสุดไปเลย นี่เพกาซัสแท็กซี่ จะอยู่ข้างสอนอ LV เมือง LV และก็อยู่กับลุงสมหมาย สามารถกด N เริ่มทำงานได้เลย ใส่ชุดไหนก็ได้ และคำสั่งในการรับเคสต่างๆ ทับ PG ตอนนี้ไม่มีลูกค้าเรียก ถ้ามีลูกค้าเรียกมันก็จะขึ้นในระบบว่าตรงแชทซ้ายมือน่ะลูกค้าต้องการบริการแท็กซี่ แล้วก็ทับ PG รับเคสแล้วก็ไปรับลูกค้าไปส่งยังจุดหมายได้เลย นี่ผมก็จะเอารถคันนี้ FCR 900 ระบบจูนเต็มกำลังขุมกำลังเต็มเครื่อง ระดับเสือชีต้ายังยอมแพ้ <laughs> โคตรแรงกันตัวนี้ อัพเครื่องมาแน่นๆ เดี๋ยวเราไปหาลูกค้ากันเลยนะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนหนใด รอดู จ้องเอาไว้ เบิ่งดู Come on baby <laughs> มาแล้วครับ ลูกค้าคนแรกปุ๊บกดรับเคสได้เลย นี่ GPS ก็จะขึ้นในแผนที่ว่าลูกค้าเราอยู่ตรงไหน แล้วก็มุ่งตรงไปหาลูกค้าเลย ผมมาถึงตัวลูกค้าแล้ว ทีนี้ก็เสกรถขึ้นมา แล้วให้ลูกค้านั่ง เราต้องให้ลูกค้านั่งก่อน ถึง GPS ที่ลูกค้าเลือก มันจะขึ้นในแผนที่แบบนี้ อันนี้ลูกค้ามุ่งตรงไปยังเหมือง มันก็จะขึ้นในแผนที่ว่าเป็นเหมือง และเราก็ต้องไปส่งให้ถึงที่ เมื่อส่งถึงที่แล้วเราก็จะได้รับเงินนะ เงินนี่คิดยังไง คิดตามระยะทางเลย1 กิโลเมตรต่อ500 บาท ซึ่งระบบมันจะเก็บมาจากตัวลูกค้าก่อน แล้วเมื่อเราส่งถึงจุดหมาย ระบบก็จะให้เงินเรานั่นเองอ่ะเฮ้ยเจ๋งไหมเฮ้ยดีนะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ ใครแบบทำยำว่างนี่รวยได้นะ มีคนแบบเรียกเคสแล้วไปไกลๆเนี่ยโอ้โห เป็นพันเลยนะ แล้วง่ายด้วยนะ แค่รับส่งเอง เออแจ๋วนะ
เหินนี้ที่รอคอยวู้ฮู้
เท่มากเลยครับ
<laughs> สวยงามครับ ระดับทุกระดับประทับใจถึงแล้วครับข้างหน้านี่เองลาบูตองลาบูตอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณที่ใช้บริการครับ เดี๋ยวขับขึ้นไปเลยดีกว่า
แล้วเมื่อส่งลูกค้าถึงเป้าหมายแล้ว
จึ๊บ
ให้เราเข้าไปที่วงแดงๆเพื่อรับเงินค่าจ้างได้เลยปึ๊บอู้ได้มาแล้ว1,000 บาทระยะทาง2 กิโลเมตร ว้าว
ไม่ได้
โซดาผสมเป๊ปซี่ไง
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
ลายเซ็นเหรอครับโอ้ได้ครับเอาแบบรอยช้ำหรือไม่มีรอยช้ำเอาแบบมีรอยช้ำไหม
อันนี้มันลายเซ็นใช่ปะ
เอาลายเซ็นไง
เนี่ย
ต่อแถวขอลายเซ็นหน่อยครับ
เซ็นในหัวทีวี
เอาลายเซ็นเลยครับ แบบช้ำๆใช่ไหม
ลายเซ็นครับหัวทีวีเนี่ย
อาจืบ
โอ้ไม่ต้องช้ำก็ได้
เอาช้ำนะช้ำถึงหัวใจเลยนะ <laughs> ยืม20 บาท20 บาท เอาไป ให้เลย100รวยนะบอกกันแล้วว่ารวย ให้ไปเลยครับ เอาจะไปไหนต่อพอหนุ่มขึ้นมาเลยครับ
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำนะครับ โอเคครับ เราจะซิ่งทันใจถูกใจลูกค้าแน่นอน
ผมไม่เอาตกน้ำนะ
เฮ้ยไม่ตกหรอกโอ้ยเชื่อใจโซเฟอร์ ขับมันยาวนาน20 ปี แค่ดิฟเล็กน้อยเท่านั้น
20 ปีขับเสร็จแล้วก็เสียชีวิต
ก็เปลี่ยนวันละคันน่ะมอไซค์อ่ะ <laughs>
โอ้เรือเกิน
เพราะว่ามันพังไงเราพังจะขับต่อได้ไงล่ะ เออ เอาลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโอวัลตินครับผม
โอตินอร่อยไหมครับโอติน
เขาบินให้ เฮ้ย อันนั้นไม่ใช่ชื่อผม
เอา แล้วคุณโอวัลตินอร่อยไหมครับ
ไม่เลยครับคนไม่ใช่
โอ้ย
เอาไว้กินครับ
เขาก็แบบสาวๆมาชิมอะไรเงี้ยเผื่อจะอร่อยถูกใจอะไรเงี้ย อ่า
มีครับ
<laughs> เขาไปตลาดน้ำไปขายของแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับขายเล่
โอ้ขายแร่โอ้ยรวยนะขายแร่ไม่ธรรมดาจริงระดับเสี่ยเลยหรือเปล่าเนี่ย โว้
แม่ผมมีตังค์ติดตัวที่500
โอ้โห <laughs> ค่าเดินทางกันหมดแล้วมั้งเนี่ยจ่ายแท็กซี่หมด <laughs>
ไปขายพริกขายพลอยไง
อืม ไม่เอาไปแบบ ทำสร้อยให้สาวๆใส่อะไรเงี้ยเออสาวๆก็ชอบนะเพชรพลอย
อืม ยิ่งไม่มีจะกินอยู่แล้วครับ
<laughs> เอาละครับถึงที่หมายแล้วครับตลาดน้ำของท่านขอบคุณที่ใช้บริการของท่านอีกครั้ง ถึงแล้วครับที่หมายเร็วครับเดี๋ยวผมโดนยึด
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมไปแย่งชีสเดี๋ยวผมไปแย่งชีส
จะโดนยึดแล้วตำรวจจะมาจับแล้วตำรวจจะมาจับแล้ว
ลูกค้า ไปส่งแท็กซี่ ไปขับแท็กซี่หรือไปส่งแท็กซี่
<laughs> ลอยไปเลย บอกเลยว่าผมซิ่งทันใจแน่นอน ลูกค้าไม่รอนานไม่รอนานแน่นอนเพราะว่าไม่นานเกินรอไม่รอเกินนานไม่รอเกินใจ ไปไวถูกใจทุกคนแท็กซี่มาแล้วครับ โอ้ โรงพยาบาล LV รวดเร็วทันใจแน่นอนครับจับให้แน่นๆ เออ รีบลงไปไหนครับ ถึงแล้วครับ
สุดจริงโคตรเร็วอะพี่
ขอบคุณครับที่ใช้บริการนะครับ
ครับ
ไปแล้วครับโชคดีครับ กดโทรเรียกแท็กซี่ทับ PP กดใช้บริการแท็กซี่ กดใช้บริการปุ๊บขณะนี้ไม่มีคนขับแท็กซี่อยู่ เราก็ต้องรอในเวลานั้น เมื่อเราสมมติมีคนขับอยู่เราก็จะเขาจะให้เลือก GPS พอเลือกแล้ว มันก็จะขึ้นเคสให้แท็กซี่มารับเรา แล้วก็ไปส่งเรานั่นเอง ประมาณนั้นเลยง่ายๆ ไปไงกันบ้างครับคลิปนี้สำหรับระบบแท็กซี่ใหม่ ที่เพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ นั่นแหละ ระบบใหม่ใสแจ๋ว <laughs> ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งชวนเพื่อนๆก็มาดูกันด้วยชวนกันเยอะมาเยอะๆมาให้เต็มที่ระเบิดระเบ้อไปเลยเด้อพี่น้อง